สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายๆวันนี้เย็นๆนะครับที่อุบลราชธานี ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พาชมตู้เสียงกลาง ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วนะครับ นี่นะครับ สีสันสดใสกับสีสวยๆวันนี้กับสีชมพูสวยๆเนี่ยครับนี่ เหมือนสีแท็กซี่ครับตัวนี้ครับสีแท็กซี่ชมพูสวยๆครับวันนี้ นี่นะครับนี่ สิบสอง นิ้วนะครับ ตู้พร้อมดอก แถมฟิลเตอร์ให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับตะแกรงปั๊มโรงงานนี่ครับสวยๆนี่นะครับตะแกรงปั๊มโรงงาน นะครับ หูจับเหล็กนะครับนี่ลูกยางกันกลิ้งนะครับ แล้วก็ชุดแขนโรงงานสลักลูกปืน นี่ครับใบละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะเพิ่มสีเพิ่มที่ สองร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับสำหรับท่านที่จะสั่งจองเป็นสีชมพู แล้วก็อีกสีอื่นๆ สามารถเลือกสีได้ตามที่ต้องการนะครับ นี่นะครับนี่เป็นเพจหลบฝนครับ เพจหลบฝน ชุดแขนโรงงานสลักลูกปืนนี่ครับสีชมพูสวยๆแบบนี้ครับเวลาโดนแสงครับ นี่จะประมาณนี้ครับเวลาโดนแสงครับ สีชมพู วันนี้ก็เตรียมส่งมอบลูกค้าทั้งหมดอยู่น่าจะแปดใบครับวันนี้สีชมพู สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับตู้พร้อมดอกพร้อมใช้งานลำโพง สามร้อยห้าสิบ วัตต์แหลมยูนิตคอม สี่สี่ network ในตัว แต่ถ้าลูกค้าเพิ่มสีเป็นสีชมพูแบบนี้ เพิ่มอีกแค่ใบละ สองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ สั่งด่วนทันใจสินค้าด่วนทันใจสไตล์ทีเด็ดเมืองอุบลนะครับก็คือสั่งปุ๊บก็นะครับ สามารถถ้ามีสต็อกสีชมพูนี้ก็สามารถส่งได้ทันทีเลยครับนี่เวลาโดนแสงสังเกตครับนี่ คล้ายๆกับออกมุกๆนะครับคล้ายๆกับสีรถยนต์เนี่ยที่เราใช้ เราใช้เป็นสีพ่นรถยนต์นะครับ เพื่อให้เกิดความแข็งแรงทนทาน แพงหน่อยแต่ว่าก็คุ้มค่าครับนี่นี่ก็กำลังเตรียมชุดสี่คูณสี่ เดี๋ยวน้องๆก็กำลังประกอบครับสำหรับสีชมพูที่สวยครับเนี่ยกำลังประกอบชุดแขน นี่สีชมพูสีเขียวมิ้นท์อย่างนี้ครับ หรือว่าสีน้ำเงินสีฟ้าอย่างนี้ครับนี่ เดี๋ยวชุดแขนโรงงานก็กำลังใส่อุปกรณ์สลักชุดแขนนี่เนี่ยดูสลักลูกปืนครับเนี่ย ดูสลักลูกปืนครับกำลังขันใส่ครับนี่ สลักลูกปืนชุดแขนโรงงานนะครับนี่สีรถยนต์เวลาโดนแสงจะสวยครับเนี่ย ดูสีชมพูครับเวลาโดนแสงนี่สวยงามมากครับ นี่ที่เราใช้ที่ใช้สลักลูกปืนเลยครับเป็นสลักลูกปืน ครับแข็งแรงทนทานนะสลักที่เราใช้ครับแล้วก็มีสายยูให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างครับ ถึงก็เสียบแค่นี้ครับเนี่ยก็สามารถแขวนได้ครับทันทีครับแขวนได้ทันที นะครับหูจับเหล็กครับที่เราใช้เป็นหูจับเหล็กนะครับหูยางกันกลิ้งเนี่ยครบเซต ลูกค้าสามารถเลือกได้เป็นปาก ที่ลูกค้าต้องการนะครับหรือว่าเป็นปากลายอารี่ก็สามารถสั่งได้ครับตัวนี้ ถ้าเป็นตัวสีดำนี่ไม่ต้องไม่ต้องเพิ่มตังค์ครับสีดำนี่สีโจตันเนี่ย ไม่ต้องเพิ่มตังค์นะครับตัวนี้ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็คือพร้อมดอกพร้อมใช้งาน แต่ถ้าเพิ่มสีแบบนี้เพิ่มที่ใบละสองร้อยแปดสิบ บาท สองร้อยแปดสิบ บาทคุ้มอย่างไร ผมบอกว่า สองร้อยแปดสิบ บาทนี่คุ้มเพราะว่าต้องพ่นสีทั้งหมดสี่รอบนะครับสองร้อยแปดสิบ บาทนี่คุ้มมากครับ นะแต่ว่าเราจะจะทำให้ลูกค้าเพื่อ เพิ่มความสดใสสวยงามของตู้ลำโพงครับสร้างสีสัน นะครับนี่ที่ทำให้ขึ้นนี่ก็คือถามว่าคุ้มค่าไหมบอกว่าคุ้ม นะพ่นสีรอบรอบหนึ่งก็คือต้องพ่นสีดำรองพื้นก่อน รอบสองต้องพ่นสีเม็ดโจตันนะครับ สีพื้นสีสีเม็ดโจตันดับสอง ดับสองรอบ แล้วก็ต้องมาพ่นสีขาวอีกรอบครับพ่นสีขาว ถึงจะมาพ่นสีชมพูได้ทั้งหมดสี่ถึงห้ารอบนะครับ พ่นสีห้ารอบถึงจะได้สีแบบนี้นั่นคือถ้าเป็นสีดำมาแบบนี้ปุ๊บนะเป็นสีดำแบบนี้ แล้วเรามาพ่นสีชมพูอย่างนี้ มันไม่ขึ้นครับ มันจะเป็นออกสีม่วงๆทันทีนะครับ มันสีจะไม่สดใสแบบนี้ ถ้าเป็นสีดำมาปุ๊บเราก็ต้องมาพ่นสีขาวรองพื้นก่อน ครับ สีขาวรองพื้นรถยนต์อุตสาหกรรมนะครับ สีขาวรองพื้น แล้วค่อยมาพ่นสีชมพูถึงจะได้สีแบบตามที่เราต้องการนะครับ นี่ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ กับสีหรือลูกค้าชอบเป็นสี ลัมโบกินี่นะครับ นี่สีลัมโบหรือว่าสีแบบสีรถยนต์ นี่ก็สามารถเลือกได้ตามที่ต้องการครับนี่เรามีแม่สีให้ลูกค้าได้ ได้เลือกตามที่ต้องการครับนี่ครับสีลัมโบสวยๆครับ เนี่ยหรือว่าชอบแบบไหนครับก็นี่เนื้อไม้เปิดให้ดูเลยครับการันตีเรื่องเนื้อไม้ครับ ไม้เต็มครับไม้เต็มตัวนี้ไม้ดีที่เจ็ดชั้นคุณภาพนะครับ เจาะแล้วไม่แตกนะครับนี่เจาะแล้วไม่แตกทุกชั้นเลยนะครับ ส่วนสีที่ลูกค้าต้องการนี่เดี๋ยวตู้ซับเดี๋ยวเราก็ใช้เนี่ยครับนี่ ไม้ดีที่เจ็ดชั้น สีก็ให้เลือกได้ตามที่ต้องการนะครับนี่สี เนี่ยดูครับเวลาสีชมพูโดนแสงจะสวยครับนี่ ให้เลือกได้ตามที่ต้องการสำหรับงานสีนะครับ เดี๋ยวจะมีคอลัมน์งานสีออกมาอีกครับคอลัมน์งานสีนะครับ สีชมพู แล้วก็อีกหลากหลายสีให้ได้เลือกชมกันนะก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันในโปรโมชั่นใหม่ๆของทางร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานี สีสันตู้มีหลากหลายสีสันก็เป็นสีสันในการสร้าง อ่า ในงานต่างๆนะครับสำหรับงานอุปกรณ์ต่างๆ งานแสงสีเสียง อุปกรณ์ตู้ต่างๆนะครับ ก็มีให้ได้เลือกชมกันมากมายหลากหลายรายการ หลากหลายโปรโมชั่นนะครับนี่สำหรับเจ้า ที ดี หนึ่ง นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับกับโปรดีที่เด็ดที่อุบลราชธานีนะครับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ